หมูทองมาค่ะ อยากสิบอกว่าฮักฮักเธอ I love you อยากสิบอกให้ฮู้ให้เจ้าได้รับไป บทสี่ห้องหัวใจขอหยุดให้เจ้าเก็บไว้ สิบ่คิดฮักใครฮักเจ้าคนเดียว แต่ก่อนกินห้ำเดี๋ยวนี้กินกวด แต่ก่อนงามเด้อเดี๋ยวนี้ปังหลาย แต่ก่อนหอยเหม็น ตอนนี้ถูแล้ว แต่ก่อนคันหู เดี๋ยวนี้คัน หัว
แม่หนูไปข้างนอกแล้วโอเคลูกไปแล้วแม่บ๊ายบาย
จ้าบ๊ายบาย
ดักไปยังไงลูก
ไม่ต้องกลับมาก็ได้นะจ๊ะ
เอาเงินมาจะหาพันบาท
จ้ะมาเข้าเรื่องกันเลยนะจ๊ะอุปกรณ์ของเราเสริมนะคะก็จะมีดี ฉันละเกียดแอคข้างบ้านจริงๆเลยเรื่องมากชิบหายโอเค number one โอเค number one โอเค number one นะคะ Hello นึกว่าตัวเองทำอาหารอร่อยไม่สู้ฉันไม่ได้ฉันสวยและรวยกว่า
ทำอะไรกินล่ะแม่หมูทอง
ทำกับข้าวอยู่จ้ะ
ว้ายกับข้าวครัวเมืองนุก จริงหรือ
จริงไหมคะ
ไหนข้าวลองชิมดูสิ แซ่บแน่นะ
อร่อยแน่นะ
ฉัน สู้ฝีมือฉันได้ไหม
โอ้ยสู้ไม่ได้หรอกค่ะ
โอ้ยร้อน
เอาคิดว่าไม่อร่อย
พักให้ฉันหน่อย ฉันร้อนลิ้นโอ้ย เกียบตาย
มีความ
ตายแล้วครัวแม่หมูทองนี่รู้สึกจะ ห่างๆเหมือนเล้าไก่
ก็ออกข้าไม่มีตังค์ที่จะไปประดิษฐ์เหมือนป้าเหมือนคุณพรีไงเปรคะ
เออ ดีแล้วสู้ฉันไม่ได้นะดีแล้ว
แป๊บนึงนะคะมีคนโทรมาค่ะ
โอ้โทรศัพท์
โอ้ขอแลกเงินเหรียญสามล้านบาทได้จ้าท แม่ โอเคค่ะ เดี๋ยว เอ่อไปเตรียมขอขอค่าไปเตรียมเงินก่อนนะเจ้าค่ะ
ทำเสร็จหรือยังเนี่ย
เสร็จแล้วเพคะ
ให้ข้าชิมอีกทีนะ
ค่ะ จะชิมหรือจะกินก็ไม่บอก
อร่อยจริงนะ
อร่อยจริง
มันชื่อแกงอะไรอ่ะ
แกงพะแนงหมูกรอบสับไข่ไม่ใส่ไข่ใส่นมใส่ข้าวคั่วค่ะ
ร้อน
งั้นไม่ต้องกินค่ะ เออ
หลอน
ต้องเรียกเขาว่าอย่างไรหรือ
เรียกอะไรหรือ
ป้า
ฉันชื่อเจ้าคุณปลอนหวี
เออท่านปอนหวีเจ้าคะ ท่านปอนหวี ไปรำกันเพคะ ท่านปอนหวีรองหัดรำ
ไปไปที่บ้าน
โบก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 
เต้นอย่างนี้เหรอ โบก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  ตายแล้ว พาฉันแกล้งกับอะไรเนี่ย
กระไรหรือ
ตายแล้วฉันรู้สึกปัญญาอ่อนกับเธอเหลือเกิน ที่บ้าน
ก็จะไปก็จะไปเดินชมบ้านเมืองอ๋อลืมรองเท้าเลย ไปพากันไปเดินชมบ้านเมืองกัน
อะไรก็ไม่รู้นี่